คำบอกเล่าจากพระตะบองสู่ย่านตลาด สวัสดีครับ คลิปนี้ทางช่อง Usuper.channels เรานำพาท่านเดินทางมาที่อำเภอคลองเขื่อนนะครับ คลิปนี้เราเดินทางมาที่วัดบางตลาดตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 5 ตำบลบางตลาด อำเภอคลองเขื่อน จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ เดิมทีพื้นที่ของอำเภอคลองเขื่อนอยู่ภายใต้การปกครองของอำเภอบางคล้านะครับ ต่อมาเมื่อราวปีพ.ศ. 2537 นะครับ กระทรวงมหาดไทยได้แบ่งพื้นที่การปกครองใหม่โดยยึดเอาฝั่งซ้ายของแม่น้ำบางปะกงและตั้งขึ้นเป็นกิ่งอำเภอคลองเขื่อนนะครับ เมื่อราวปีพ.ศ. 2550 ก็ได้มีพระราชกฤษฎีกาตั้งเป็นอำเภอคลองเขื่อนขึ้นมานะครับ ส่วนชื่อคลองเขื่อนนะครับ น่าจะมาจากชื่อของตำบลคลองเขื่อนนะครับ โดยมีประวัติว่าเมื่อสมัยก่อนมีลำคลองคลองหนึ่งแยกออกจากแม่น้ำบางปะกงนะครับ บริเวณปากลัดบางคล้านะครับ คลองนี้มีความยาวราว 120 เมตรเศษนะครับ บริเวณปลายคลองเป็นพื้นที่ตื้นเขินนะครับ ชาวบ้านจะนิยมเรียกหมู่บ้านแถวนั้นว่าหมู่บ้านคลองเขินนะครับ ด้วยสาเหตุชื่อของคลองเขินอาจจะไม่ไพเราะนะครับ จึงเปลี่ยนเป็นคลองเขื่อนนะครับ และนี่ก็อาจจะเป็นที่มาของชื่ออำเภอคลองเขื่อนนะครับ สำหรับประวัติวัดบางตลาดนะครับ จากการค้นคว้าศึกษาข้อมูลจากแหล่งต่างๆนะครับ ก็จะระบุปีพ.ศ.ในการก่อตั้งวัดแตกต่างกันนะครับ ส่วนรายละเอียดประวัติการสร้างวัดนะครับ ก็จะมีสาระสำคัญที่สอดคล้องกันนะครับ โดยข้อมูลของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินะครับ ระบุว่าตั้งเมื่อปีพ.ศ. 2482 นะครับ ส่วนข้อมูลแหล่งอื่นๆ บางแหล่งก็ระบุว่าตั้งเมื่อปีพ.ศ. 2445 นะครับ ยังมีแหล่งข้อมูลอีกแหล่งหนึ่งนะครับ และการพูดคุยกับชาวชุมชนรวมถึงเอกสารเก่าของวัดบางตลาดนะครับ โดยชาวชุมชนได้เล่าให้ฟังว่าเดิมทีวัดบางตลาดนะครับ ตั้งอยู่บริเวณคลองควายเขาหักหรือบ้านควายเขาหักนะครับ เดิมเรียกว่าวัดย่านตลาดนะครับ ซึ่งเป็นพื้นที่อาศัยของคนไทยและคนมอญนะครับ ต่อมาได้มีชาวพระตะบองอพยพย้ายถิ่นฐานมาบริเวณพื้นที่บ้านควายเขาหักนะครับ ทำให้คนมอญบริเวณนั้นได้อพยพไปอยู่บริเวณก้อนแก้วนะครับ ต่อมาได้มีการสร้างวัดย่านตลาดขึ้นนะครับราวปีพ.ศ. 2380 ถึง 2390 นะครับ จากเอกสารเก่านะครับ ระบุว่าวัดย่านตลาดได้เคยยื่นเรื่องขอพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อราวร.ศ. 114 นะครับ หรือราวปีพ.ศ.
2438 นะครับ แต่ยังไม่สำเร็จนะครับ ด้วยบริเวณที่ตั้งเดิมของวัดย่านตลาดเป็นพื้นที่ที่ต่ำน้ำท่วมนะครับ ต่อมาจึงได้มีการย้ายวัดมาตั้งบริเวณวัดบางตลาดในปัจจุบันนะครับ จากแหล่งข้อมูลบางแหล่งระบุว่าเป็นนายจันนะครับ หรือบางแหล่งระบุว่าเป็นนางแฟงนะครับ ซึ่งเป็นผู้มีจิตศรัทธาในการถวายที่ดินในการสร้างวัดนะครับ และก็ได้เปลี่ยนชื่อจากวัดย่านตลาดมาเป็นวัดบางตลาดนะครับ ส่วนวัดย่านตลาดเดิมนะครับ ก็ถูกปล่อยทิ้งร้างนะครับ ต่อมาได้สร้างเป็นโรงเรียนชื่อว่าโรงเรียนราษฎรนุกูลนะครับ หลังจากโรงเรียนปิดตัวลงนะครับ ก็ได้ใช้พื้นที่สร้างเป็นสำนักปฏิบัติธรรมวัดบางตลาดนะครับ เมื่อราวรศ118นะครับ หรือปีพศ2442 นะครับ ที่วัดบางตลาดได้มีการสร้างอุโบสถหลังแรกขึ้นนะครับ และได้มีการยื่นขอพระราชทานวิสุงคามสีมาหรือมีงานปิดทองฝังลูกนิมิตเมื่อราวรศ121 นะครับ หรือปีพศ2445 นะครับ ที่หลังคาของอุโบสถหลังเก่าได้เขียนปีพศ2380 นะครับ ซึ่งเป็นปีพศที่ตั้งชุมชนของชาวพระตะบองนะครับ ไว้เป็นที่ระลึกในการอพยพมาตั้งถิ่นฐานบริเวณนี้นะครับ จากข้อมูลของจดหมายเหตุรายวันในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ ระบุว่าเมื่อวันที่ 20 ธันวาคม ปีพศ 2450 นะครับ หรือในรศ126 นะครับ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้เสด็จโดยเรือพระที่นั่งนะครับ เพื่อทรงทอดพระเนตรโบราณสถานแห่งมณฑลปราจีนบุรีนะครับ เมื่อช่วงเวลา 10 โมงนะครับ พระองค์ทรงเสด็จ ประทับเสวยพระกยาหารที่วัดบางตลาดเนี่ยนะครับ ต่อมาเมื่อราวปีพศ 2549 นะครับ ทางวัดบางตลาดได้หล่อพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์สถานนะครับ ในการที่พระองค์เสด็จประทับที่วัดบางตลาดนะครับ ส่วนเจ้าวาดที่ปกครองวัดบางตลาดนะครับ เท่าที่พอทราบข้อมูลก็มีพระอาจารย์งานนะครับ ปกครองมาถึงปีพศ 2460 นะครับ ในสมัยของพระอาจารย์งานนะครับ ก็ได้รับพระราชทานเครื่องสังเค็ตนะครับ ในงานพระศพพระองค์เจ้าอุรุพงศ์นะครับ ปัจจุบันเครื่องสังเค็ตเหล่านั้นนะครับ ถูกเก็บรักษาไว้อยู่ที่อุโบสถหลังใหม่ของวัดบางตลาดนะครับ ต่อมาก็มีพระอาจารย์นุ่มนะครับ ปกครองวัดเมื่อปีพศ 2460 จนถึงปีพศ 2488 นะครับ ในสมัยของพระอาจารย์นุ่มวัดก็ได้มีการพัฒนาอย่างมากนะครับ ต่อมาก็มีพระครูพิสารธรรมวิมลนะครับ หรือพระอาจารย์กึ่งนะครับ ปกครองวัดสืบต่อมาตั้งแต่ปีพศ 2488 จนถึงปีพศ 2535 นะครับ ในสมัยของพระอาจารย์กึงนะครับ ก็มีการสร้างอุโบสถหลังใหม่เมื่อปีพศ 2519 นะครับ และได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อปีพศ 2521 นะครับ และมีการจัดงานปิดทองฝังลูกนิมิตเมื่อปีพศ 2522 นะครับ ต่อมาก็มีพระสังฆลักษณ์ประเสริฐนะครับ ปกครองดูแลวัดอยู่ในช่วงปีพศ 2535 ถึงปีพ.ศ. 2543 นะครับ ปัจจุบันมีพระครูวิจิตรปัญญาทัศน์นะครับ หรือพระอาจารย์น้องเป็นเจ้าอาวาสรูปปัจจุบันนะครับ ในสมัยของพระครูวิจิตรปัญญาทัศน์นะครับ ก็เป็นสมัยที่สร้างพระบรมรูปของรัชกาลที่ 5 นะครับ ส่วนโบราณสถานที่สำคัญของวัดบางตลาดนะครับ ก็คืออุโบสถหลังเก่าหรืออุโบสถหลังแรกนะครับ ลักษณะเป็นอาคารก่ออิฐถือปูนนะครับ หลังคาเป็นเครื่องไม้มุงกระเบื้องนะครับ ที่หน้าบันทั้งด้านหน้าด้านหลังก็จะมีงานแกะสลักไม้นะครับ เป็นรูปพันธุ์พฤกษาตรงกลางเป็นรูปของพระพุทธรูปนะครับ ภายในอุโบสถหลังเก่าของวัดบางตลาดนะครับ ปัจจุบันได้มีการหล่อรูปปั้นหรือรูปเหมือนของหลวงพ่อพระพุทธโสธรนะครับ มาประดิษฐานเป็นประธานในอุโบสถหลังเก่านะครับ ส่วนอุโบสถหลังปัจจุบันของวัดบางตลาดนะครับ ลักษณะเป็นอาคารคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับ หลังคามุงกระเบื้องนะครับ มีมุ้งลวดด้านหน้าด้านหลังนะครับ ปัจจุบันได้มีการบูรณะขึ้นใหม่ แล้วก็ยกพื้นให้สูงขึ้นนะครับ ภายในอุโบสถหลังปัจจุบันของวัดบางตลาดนะครับ ประดิษฐานพระพุทธรูปปางมารวิชัยนะครับ ซึ่งเดิมเป็นพระประธานในอุโบสถหลังเก่านะครับ ปัจจุบันได้อัญเชิญมาเป็นพระประธานในอุโบสถหลังใหม่นะครับ ที่ผนังสกัดโดยรอบของพระอุโบสถหลังใหม่นะครับ ก็จะมีจิตรกรรมฝาผนัง ซึ่งเขียนเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพระเวสสันดรชาดกในตอนต่างๆนะครับ ซึ่งเป็นฝีมือการเขียนของพระภิกษุสงฆ์นะครับ ปัจจุบันยังเขียนไม่แล้วเสร็จนะครับ ภายในอุโบสถหลังปัจจุบันก็มีตู้เก็บเครื่องสังเค็ตซึ่งได้รับพระราชทานมาจากพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในงานพระศพของพระองค์เจ้าอุรุพงษ์ด้วยนะครับ บริเวณริมแม่น้ำบางปะกงที่ติดกับวัดนะครับ ก็เป็นที่ตั้งของพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวด้วยนะครับ ทางวัดได้มีการสร้างหลวงพ่อทันใจมหาจักรพรรดิประกาศสิทธิ์นะครับ เป็นพระรูปองค์ใหญ่นะครับ ปางมหาจักรพรรดิทรงเครื่องนะครับ ประดิษฐานริมฝั่งแม่น้ำบางปะกงนะครับ สำหรับคลิปย้อนรอยโบราณที่วัดบางตลาดของทางช่อง Usuper.channel คลิปนี้เราก็ได้รับความเมตตาจากพระคุณเจ้านะครับ รวมถึงชาวชุมชนและแหล่งข้อมูลต่างๆ ที่เป็นประโยชน์อย่างมากในการทำคลิปนะครับ ถ้าเกิดข้อผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยนะครับ ก็ต้องฝากทุกท่านช่วยกดติดตามกด Subscribe นะครับ ฝากแชร์ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ แล้วเราจะพาไปย้อนรอยโบราณที่แหล่งโบราณอื่นๆในตอนต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้กราบขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ